พอดีต้มมาม่าไว้ ตัวนี้นะคะมันเป็น cushion มันเป็นครีม cushion ซึ่งก็คือรองพื้นผสมกันแดด เป็นรองพื้นผสมกันแดด แล้วก็ รองพื้นผสมกันแดด แล้วก็ผสมครีมบำรุงไปในตัว ก็คนที่ใช้เป็น cushion เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้พวกครีมบำรุง หรือจะใช้ครีมบำรุงด้วย ใช้ครีมบำรุงด้วย แล้วก็ใช้ cushion ด้วยก็ได้ เพราะว่า cushion ก็คือมันจะมีตัวกันแดด มันจะผสมกันแดด ผสมครีมบำรุงผิวหน้า แล้วก็ผสมรองพื้นอยู่แล้ว แต่จะใช้เป็นครีม รักษาพวกฝ้าพวกกระหรือ ครีมที่แบบช่วยให้คนที่แบบว่า มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระก็ได้ อย่างตัวนี้ก็ เป็นครีมรักษากระรักษาฝ้านะคะ ของ Nature Soft ก็ราคาค่อนข้างแพงเลยแหละ แต่ว่า ใช้เป็นแบบของเซเว่นก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น melasma melasma เนี่ยก็หมายถึง สีผิวไม่เสมอกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เอ๋จะมีปัญหาเรื่องกระค่อนข้างเยอะ แต่ช่วงหลังอ่ะพอเราเปลี่ยนทานอาหารที่ พอเราเปลี่ยนมาทานอาหารที่มันเป็นอาหารที่มันบำรุงสุขภาพอ่ะ มันก็ดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเราทานอาหารที่บำรุงสุขภาพใช่ไหมล่ะ การบำรุงจากภายในอ่ะมันก็ทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะคะ มันก็ทำให้ผิวพรรณดีขึ้น ซึ่งพอผิวพรรณเราดีขึ้นเราก็ไม่จำเป็นแต่งหน้าหนาเราแค่แต่งหน้าบางๆดูดีแล้ว เพราะว่าการแต่งหน้าเก่งเนี่ยมันก็สู้คนแต่งหน้าเก่งสู้คนที่ ดูแลสุขภาพตัวเองดีไม่ได้คนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีอ่ะจะได้เปรียบมากกว่า แล้วก็น้ำหอมฝรั่งเศสนะคะ ดู หอมนานติดทน8 ชั่วโมงกลิ่นเหมือน <laughs> เอ๋ว่ากลิ่นมันเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มอะ กลิ่นมันเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มอะแต่เอ๋เป็นคนไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ เป็นคนไม่ใช้ ไม่ใช่ว่าเรางก ไม่ใช่ว่าเรางกแต่เหตุผลที่ไม่ใช้ก็คือว่าผิวหนังของคนน่ะมันเป็นสิ่งที่บอบบางอยู่แล้วในการซักผ้าเนี่ยเราไม่ควรเหลือสิ่งตกค้างอ่ะคือเราไม่ควรให้ เสื้อผ้าเนี่ยมันเหลือสิ่งตกค้างถ้าเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันเหลือสิ่งตกค้างอ่ะมันก็จะทำให้ เกิดการคัน มีอาการคันได้นะคะ ก็วันนี้จะมาใช้ลิปสีน้ำตาลแดงนะคะ ทาไปเลยค่ะ คือวันนี้จะแต่งหน้าบางๆนะคะจะแต่งหน้าบางๆ จะแค่รองพื้น แล้วก็ทาแป้งทาปากทาแก้มแค่นั้น แค่นั้นค่ะ ขี้เกียจแต่งตาด้วย เพราะว่าส่วนเปลือกตาเป็นส่วนที่แต่งหน้ายากที่สุดเลย ขี้เกียจค่อนข้างจะขี้เกียจแต่งตาด้วย ผู้หญิงหลายคนจะมีปัญหาเรื่องกระนะซึ่ง ในการรักษากระเนี่ย ในการรักษากระมันต้องใช้ความอดทนนะ ต้องใช้ความอดทนที่สำคัญต้องใช้ตังค์ในการรักษากระเนี่ยมันต้องใช้เงินใช้ความอดทน มันไม่ได้แค่ว่าซื้อยามาทา แล้วมันจะหายไม่ใช่ ไม่ใช่ บางทีคุณต้อง ทุ่มค่อนข้างเยอะอ่ะบางทีต้องไปเลเซอร์บางทีก็ต้องแบบทานอาหารเสริมอะไรหลายๆอย่างอ่ะ ครีมบางตัว เหมาะสำหรับบางคน ครีมบางตัวอย่างครีมมะขามป้อมเนี่ยเมื่อก่อนเอเคยใช้แล้วหน้าขาวกากะเกิดอะไรเนี่ยจะไม่มีเลยมันเหมาะกับบางคนแต่กับบางคนมันก็ไม่เหมาะ กับบางคนใช้แล้วหน้าเนียนสวยหน้าขาว บางคนใช้แล้วหน้าเนียนสวยใช้แล้วหน้าเนียนหน้าสวยเลยนะแล้วก็ ทางบริษัทสุพีเดิมประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจก็มีการปิดตัวไปนะคะมีการปิดตัวไปนานแล้ว คือคนที่มีปัญหา เรื่องกระเรื่องฝ้าเรื่องจุดด่างดำอ่ะหลายคนอ่ะใช้วิธีการรักษาที่มันผิด ทำให้หน้าเนี่ย เหี้ยหนักกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ผิวเป็นแผลเป็นด้วย คือบางคนเนี่ยเครียดมากที่ว่าหน้าตัวเองอ่ะมีจุดด่างดำมีกระมีฝ้า แล้วก็ ใช้วิธีการรักษาที่ มันไม่เข้าท่า ซึ่งเอ๋อยากจะมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าวิธีการรักษาบางอย่างอะ วิธีการรักษาบางอย่างมันเป็นสิ่งที่มันท่า เพราะว่าหน้าของคนเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าแค่วันเดียวกระมันจะขึ้นเฮ้ยไม่ใช่ กระเนี่ยมันค่อยๆเป็นแต่เรามองไม่เห็นผิวหนังของคนเราอ่ะมันมี3ชั้น ซึ่งใครรู้ตรงนี้นะมันจะช่วยให้คุณอ่ะสามารถรักษากระให้หายขาดได้แล้วถ้าคุณรู้กลไกของกระเนี่ยแล้วถ้าคุณไปรักษาผิดวิธีอ่ะมันก็จะทำให้หน้าคุณเนี่ยเป็นรู ทำให้หน้าคุณเนี่ย กลายเป็นคนที่แบบ กลายเป็นหน้าเสียโฉมไปเลยอ่ะ ในการรักษากระรักษาฝ้ามันต้องค่อยๆรักษามันจะมีกลไกของมันอะที่ว่าต้องค่อยๆค่อยๆรักษาเลยแหละ เอ๋อาจจะอธิบายได้ไม่ดีเท่ากับคนที่เป็นหมอผิวหนังนะแต่ในความรู้สึกของเอ๋อะมัน จะว่ามารักษาง่ายก็ได้จะว่ามารักษาไม่ได้ก็ได้จะว่ามารักษายากก็ได้มันอยู่ที่อาการมันอยู่ที่อาการที่คนคนนั้นเป็นว่าเขาผิวหนังของคนคนนั้นเนี่ยเสียหายในระดับไหน ผิวหนังเสียหายในระดับที่ว่า กู่ไม่กลับเพราะว่า เท่าที่เอศึกษานะคนที่เป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยมันมีหลายเหตุผลคือบางคนเนี่ยเป็นฝ้า จากยาคุมเขาเรียกฝ้าฮอร์โมนฝ้าฮอร์โมนน่ะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงอ่ะไม่เข้าใจก็คือว่าคือคนสมัยก่อนน่ะบางทีอ่ะก็คือเขายังไม่รู้ไงว่ายาคุมเนี่ยมันก็มีอันตรายเหมือนกันนะอันตรายจากยาคุมเนี่ยมีนะก็เอ๋มีรุ่นพี่อ่ะเขาอยากนมใหญ่อ่ะแล้วเขากินยาคุมหนักมากเลยแล้วทีเนี้ยเขาไปเป็นมะเร็งเต้านมแล้วหมอเนี่ยเขาก็ตอนนั้นนะเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วเมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ยก็คือเอ๋มีรุ่นพี่คนนึงเขาชื่อพี่หวานเขาฆ่าตัวตายนะตอนหลังเขาฆ่าตัวตายนะก็คือว่าคือเขาบอกคือเขาคือเข้าใจคำว่าผู้หญิงตัวแห้งไหมผู้หญิงตัวแห้งมันจะไม่เหมือนผู้หญิงแบบตัวใหญ่แบบเอ๋อะผู้หญิงตัวแห้งก็คือเอว22สะโพก30อะไรแบบเนี้ยนมประมาณอนุบาลเงี้ยหน้าอกประมาณ32เอว22สะโพกเนี่ยประมาณ30ได้ก็คือตัวจะแห้งๆแบบตัวมันจะแห้งๆแบบเนี้ย คือหุ่นมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วพวกเนี้ยก็คือว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยมันจะมีก้อนไขมันในร่างกายอ่ะที่มันน้อยเมื่อเขามีก้อนไขมันในร่างกายที่ค่อนข้างน้อยอ่ะมันก็เกิดอะไรขึ้นเมื่อก้อนไขมันในร่างกายนะคะมันน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ เต้านมอ่ะเต้านมซึ่งเต้านมเนี่ยมันจะเป็นเซลล์มันเป็นเต้านมเนี่ยคือโครงสร้างเป็นโครงสร้างฟองน้ำที่หน้าอกเหมือนโครงสร้างฟองน้ำ เต้านมเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนโครงสร้างฟองน้ำถ้าคนไหนมีไขมันเยอะนะมันก็จะฟู คนไหนที่ ไขมันหนูน้อยค่ะไขมันของหนูอะมันน้อย ไขมันของหนูเนี่ยน้อยมากเลยอะมันก็จะแบบแฟบแฟบลงไป ไขมันในร่างกายเนี่ยแหละเป็นตัวที่จะทำให้นมใหญ่หรือนมเล็กได้ช่วงไหนที่น้ำหนักลงอ่ะช่วงที่เราผอมอ่ะเราต้องระวังพอสมควรเลยเพราะว่านมมันจะเล็กลง ถ้าออกกำลังกายโดยการถ้ามีการออกกำลังกายโดยการยกดัมเบลด้วยแล้วก็ทานนมด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆด้วยเนี่ย หน้าอกก็จะไม่ลงก็คือว่าผู้หญิงอ้วนน่ะเวลาลดน้ำหนักเนี่ยหน้าอกอ่ะมันจะเล็กลงไม่เยอะในขณะที่ว่าคนผอมนะคนผอมเนี่ย เขาโตมาโดยการที่ว่าในร่างกายของเขามีเซลล์ไขมันค่อนข้างน้อยอ่ะ <coughs> คือเซลล์ไขมันในร่างกายเขาน้อย คือในเมื่อเซลล์ไขมันในร่างกายของเขาน้อยอ่ะเขาก็เลยจะเป็นพวกที่แบบ ชอบด่าคนอ้วนอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบชอบด่าคนอ้วน คือเวลาเห็นใครอ้วนก็ด่า คือคนผอมๆบางคนอ่ะมันเหมือนมันเป็นโรคจิตอ่ะมันเห็นใครอ้วนใครอ้วนใครอ้วนเนี่ยแม่งหาเรื่องด่าตลอดเลย ผู้หญิงผอมๆบางคนมันจะมีอาการทางจิตอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะชอบแบบหาเรื่องด่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ซึ่งเอ๋มาเข้าใจทีหลังนะว่าผู้หญิงอ้วนเนี่ยมันก็มีข้อดีนะเว้ยแบบว่าคือผู้หญิงอ้วนมันมีข้อดีตรงที่มันแบบมันน่ากอด มันใหญ่ มันใหญ่มันน่ากอดมันน่าฟัดอะไรประมาณเนี้ย มันน่าฟัดมันน่าฟัดเหมือนเด็กอ้วนๆระหว่างเด็กที่มันอ้วนกับเด็กที่มันผอมอ่ะเราก็ต้องอยากฟัดเด็กอ้วนเข้าใจไหมมันคล้ายๆกันอ่ะก็คือผู้หญิงอ้วนเนี่ยมันจะดูแบบน่าฟัด แต่ถ้าถามถึงความสวยงามความเซ็กซี่อ่ะมันก็สู้คนที่อวบเป็นบางส่วนไม่ได้ถ้าพูดถึงความสวยความเซ็กซี่ผู้หญิงที่มันอวบเป็นบางส่วนเนี่ยมันจะหน้าแบบไอ้นี่มากกว่าแบบเจโลเนี้ยนมไม่ค่อยใหญ่อ่ะแต่ตูดนี่แบบตูดใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาเต้นโชว์นะเขาจะชอบหันหลังแล้วก็ใส่ตูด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 แล้วก็ แล้วคนก็อ้าชอบแล้วเวลาเขาเต้นใน music นะตอนที่เขาเต้นแบบ หันหลังให้ผู้ชายดูนะแล้วก็โก้งโค้งนะแบบก้มโค้งแล้วหันหลังให้ผู้ชายดูนะ เห็นหน้าไอ้คนที่มันเห็นหน้าคนที่แบบมาเล่น music ให้เจโลหน้าแม่งยิ้มอ่ะประมาณว่านอกบทอ่ะมันยิ้มแบบชอบมากอ่ะดูแบบผู้ชายมันจะยิ้มชอบมากประมาณว่าโอ้แบบมีความสุขมากให้จ้างให้ค่าจ้างกูนิดน้อยนิดหน่อยก็ไม่โกรธแล้วล่ะประมาณว่าได้ดูแค่ได้ดูก็พอใจแล้วไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้อะไรแบบเนี้ยก็คือผู้ชายส่วนใหญ่มันจะชอบคนที่มันอวบเป็นบางส่วนก็คือต้องเป็นผู้หญิงที่นมใหญ่ตูดใหญ่นมใหญ่ แค่นั้นอ่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบอวบเป็นบางส่วนในขณะที่ ผู้หญิงที่มันผอมหุ่นดีอ่ะมันแหบมันแหบอะไรนะมันเหี่ยวมันเหี่ยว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 ผู้หญิงที่ผอมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันไม่มีนมแล้วมันก็ไม่มีตูด เอ๋เจอมาหลายคนแล้วอ่ะเขาต้องทรมานจากการไปศัลยกรรมทำนมไปเสริมนมบางคนก็ไปเสริมก้นมารู้อีกทีนึงอ่ะ ตายบางคนอ่ะแอบนะแอบไปกู้หนี้ยืมสินบางคนแอบไปกู้หนี้ยืมสินน่ะเพื่อที่ว่าจะเอามาเสริมนมแล้วก็พอกลับมาบ้านได้2 วันตายก็มี ตายจากการเสริมนมเนี่ยแหละเพราะว่ามันไม่ได้แบบการทำศัลยกรรมอ่ะมันไม่ใช่ของสนุกการทำศัลยกรรมอ่ะมันก็เหมือนการเสี่ยงตายแบบนึงการทำศัลยกรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเสี่ยงตายนะเว้ยมันไม่ใช่ว่า วันนี้เราจะมาใช้สีน้ำตาลนะคะจะมาใช้สีน้ำตาลเพราะเปลือกตาที่ออกสีน้ำตาลสีส้มเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ตามความเข้าใจของเอ๋อ่ะ แสงแดดเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอันตรายมากกับตัวเรานี่แหละ แสงแดดเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอันตรายมากกับ ตัวเรา อันตรายอย่างแรง เป็นอันตรายอย่างแรง ก็ บ๊ายบายค่ะคิดว่าเสร็จละ